ของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครู Kwangtung อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 29 แล้วนะคะ หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ มีดังต่อไปนี้ค่ะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น การดูแลสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม และโทษของสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะเด็กๆ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น พื้นดิน สนามหญ้า ท้องฟ้า ก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ ต้นไม้ ก้อนหิน น้ำตก แม่น้ำ ลำธาร ภูเขา สัตว์ป่าเป็นต้นค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง และมีการเจริญเติบโตได้เองตามธรรมชาติค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเด็กๆ เป็นสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ค่ะ และอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต เช่น บ้านเรือน ตึกอาคารต่างๆ ถนน รถยนต์ เครื่องบิน เครื่องเล่นต่างๆ เป็นต้นค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อม การดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ เราสามารถทำได้ นั่นก็คือ ช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มอากาศบริสุทธิ์ให้กับสิ่งแวดล้อม ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง และแยกประเภทขยะก่อนทิ้ง ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เป็นการช่วยลดขยะ เพราะถุงพลาสติกใช้เวลาในการย่อยสลายนาน แต่ถุงผ้าเราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ได้หลายครั้ง ไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำให้ระบบนิเวศเสียหาย และสัตว์ป่าสูญพันธุ์ได้ ไม่ปล่อยน้ำเสียหรือทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ไม่เผาขยะหรือเศษใบไม้ เพราะเป็นการเพิ่มมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมได้นะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างคะเด็กๆ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่เรานำมาใช้ดื่มกิน และชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งอาหารอีกด้วยค่ะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และใช้ในการออกกำลังกาย เป็นพื้นที่เพาะปลูกทำการเกษตร หรือเลี้ยงสัตว์ก็ได้ค่ะเด็กๆ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสาร หรือเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เช่น โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ รถยนต์เป็นต้นค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อม โทษของสิ่งแวดล้อมมีดังนี้ค่ะเด็กๆ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การเกิดน้ำท่วม เกิดได้หลายสาเหตุ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การปลูกสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำ การทิ้งขยะอุดกั้นทางระบายน้ำ การเกิดลมพายุ เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากพายุลมแรง มีความรุนแรงหลายระดับ เช่น พายุฤดูร้อน พายุหมุน พายุไต้ฝุ่น ทำให้บ้านเรือนเสียหาย สิ่งก่อสร้างหักพังได้ แผ่นดินไหว เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หรือการสั่นสะเทือนของพื้นดินอย่างฉับพลัน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและสิ่งมีชีวิต ปัญหาภัยแล้ง เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้พื้นที่ป่าลดลง ฝนไม่ตกตามฤดูกาล ทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับใช้อุปโภคบริโภค และทำการเกษตร ปัญหาหมอกควัน เกิดจากการปล่อยควันพิษของยานพาหนะและโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นมลพิษทางอากาศ นำไปสู่การเกิดภาวะโลกร้อน เป็นไงบ้างคะเด็กๆ โทษของสิ่งแวดล้อมมีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาเรียนแล้วค่ะ ไว้เจอกับคุณครู Kwangtung ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบายค่ะ